Yeah, man. Street dancers all over the world.
สวัสดีค่ะ พวกเราเหล่านางงามจากค่ายส้มสวยศัลย์ได้มาทำภารกิจกระชับมิตรกันที่ อย่าเพิ่งนะคะ เดี๋ยวติดตามชม ภารกิจของเราในวันนี้มีขึ้นเพื่อความสามัคคีของเหล่านางงามในวาไรตี้แดนซ์แล้วไปติดตามกันค่ะว่าที่ไหนทำอะไรไปกันเลยค่ะ
The turntable spins using new ability, agility that wins. And then your crew got burned. To be the master of the craft, you gotta practice to learn, kid. The street dancer breaks with 1990s and the 80s.
จะพอยนะก็ไม่พลอยไม่เกี่ยวไม่ว่าจะเฟกหรือจะพอยนะก็ไม่พลอย
Shake to the beat of the drum.
จะพอย
Foxy enchilada in the DJ was
จะพอยนะก็ไม่พอ
To the Bronx, Kool Herc, the
วันนี้เหนื่อยมากค่ะ จัดสีชมพูจนหน้าเพลียเลยนะคะ แต่ยังไงขอให้ชมพูมีความสุขกับสิ่งดีที่ส้มมอบให้เลยค่ะ
ถ้าวันนี้เราเต็มใจมาทำความสะอาดให้พวกพี่ๆเลยนะคะ ขอให้มีความสุขนะคะ
ขอให้พี่มีความสุขกับการทำงานนะคะ happy happy
โอ๊ยฝุ่นน่ะใส่มาเป็นของพี่เดียวแน่เลยทีหลังไปแล้วก็ปัดปัดกวาดกวาดบ้างนะคะแต่สีส้มก็เต็มใจทำให้ค่ะ
Yo, the turntable spins, brothers cautious, listening to Bob
โอ๊ยตกใจหมดเลยอะ ไหนๆก็มาแล้วมาช่วยกันจัดรองเท้าให้เพื่อนนางงามของเรากันดีกว่า
And a few years later, Melly
อ่ะฝากไว้หน่อยนะคะทำประโยชน์ให้สังคม แต่อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองนะคะ
Dancing up in the street. Yeah.
ตายแล้วเราสภาพลกมากเลยค่ะแต่ไม่เป็นไรเพื่อภารกิจนางงามวันนี้ เราทำให้ด้วยใจค่ะ
ฝุ่นเยอะมากเลยค่ะแต่ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวสีส้มจัดการให้นะคะบ๊ายบายค่ะ และตอนนี้นะคะเรากำลังจะจัดรถของพี่เดียวค่ะ
และพี่ปานค่ะ
และขอให้
มีความสุขกับภารกิจนางงามนะคะ
บ๊ายบายค่ะ อุ๊ย ได้ข่าวว่าพวกพี่เขาไปทำภารกิจกัน
ใช่ค่ะ
วันนี้เราก็เลยมาทำความสะอาดให้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วเราก็มอบขนมให้พวกพี่ด้วยนะคะ
พี่ก็ให้อิ่มแล้วค่ะพี่เอ
บ๊ายบายค่ะ
ขอให้พี่ตาลอุไร แล้วก็น้องเพนมีความสุขในการทำงาน แต่ถ้าอยากทำหน้า ปรึกษาเราได้นะคะ
ภารกิจกระชับมิตรของเราในวันนี้ก็สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะคะ พบกันใหม่ภารกิจหน้า ขอให้นางงามทุกคนรักสามัคคีและสวยวันสวยคืน ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย